บางคนไม่กล้าลุกไม่กล้าลุกเดินออกจากที่นะครับ นั่งอยู่ที่เดิม จะลงม่อง <laughs> มันตอนใส่มันตอน อ๋อมันตอน ชุดสีขาวมันตอน
บรรยากาศที่
อ๋อ
อำเภอ
โอเค
นะรัตนวาปีที่จริงเราก็แยกมาจากโพนพิสัยนะที่บั้งไฟขึ้นมากที่สุดเลยนะครับบ้านน้ำไป
นาทัพไฮครับนาทัพไฮ วันนี้กองเชียร์นาทัพไฮมาเยอะนะครับ
บ้านตาลชุม นะแล้วก็หลายๆหมู่บ้านด้านซ้ายมือติดแม่น้ำโขงเนี่ย
ผลมาหลาย สิบล้อนะครับ <laughs>
นะตอนนี้เขากำลังทำ
ผู้ใหญ่อุดมสมปานะครับคนมา
บวงสรวงนะครับที่รัตนวาปีครับ
เต็มที่นะครับ อานาทัพไฮยกมือครับ โอ้ กองเชียร์เต็มที่ผมดูแล้วนะครับ เอาเข้าแถวให้เรียบร้อยนะครับเริ่ม นั่งเข้าแถวแล้วผมก็จะให้นั่งที่เดิมนะครับ แล้วคนไหนอยากไปห้องน้ำก็ลุกไปได้นะครับแต่ต้องจำที่ตัวเองให้ได้นะครับ ด่วนนะครับด่วนนะครับ เผื่อท่านประธานมาถึงแถวเราต้องเรียบร้อยก่อนนะครับ พระบาทนาสิงห์ครับยกมือ พระบาทนาสิงห์วันนี้มาเยอะกว่าเพื่อนนะครับ มาในชุดสีชมพูนะครับ ผ้าก็เป็นผ้าลายทอของพระบาทนาสิงห์นะครับ เดี๋ยวผมประสานให้ เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับไฟนะครับด้านซ้ายมือนะครับไฟสปอตไลท์ไม่ออกนะครับ ขอให้ท่านมาแก้ไขหน่อยนะครับ ลุกขึ้นก่อนนะครับทุกท่านลุกขึ้นลุกขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะจัดแถวก่อนค่อยนั่ง ผู้ที่รับผิดชอบเรื่องไฟนะครับสปอตไลท์ ขอให้ท่าน กำกับหน่อยนะครับว่าไฟข้างหนึ่งมันไม่ออกนะครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับ ว่าแถวก็ต้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จัดแถวให้ตรงแล้วผมก็จะให้นั่งรอนะครับ เชิญ VIP เชิญที่เต็นท์ก่อนก็ได้ VIP เชิญที่เต็นท์ก่อนนะครับนั่งรอที่เต็นท์เลย นะครับเพราะว่า VIP น่าจะเข้าแถวง่ายอยู่ เชิญที่โน่นก่อนนะครับ ตำบลไหนพร้อมนะครับที่ไม่มีแถวว่างนะครับ ยกมือขึ้นนะครับอย่างนาทับไฮน่าจะพร้อมแล้วนะครับ นาทับไฮ เดี๋ยวตำบลนาทับไฮนะครับ จัดแถวก่อนเพื่อนนะครับสองมือ เอาแต่นาทับไฮนะครับ ตำบลอื่นยัง นาทับไฮพร้อมก่อนเพื่อนนะครับ ยืนจำ คนที่อยู่ข้างหน้าหรือยังไม่มาก็เว้นไว้นะครับเอานาทับไฮจัดแถวยกมือขึ้น ซ้ายหัน ยกมือไว้นะครับ เอา ขวาหัน ขวานะครับขวาขวา <laughs> เชิญนั่งครับนาทับไฮเชิญนั่งครับ ต่อไปบ้านต้อนนะครับยกมือ บ้านต้อนยกมือขึ้น อ้าวจัดแถวบ้านต้อน มีกี่มีสองแถวแล้วครับ สองเนาะ โอเคเอารวมกันเลยก็ได้บ้านต้อนกับปูนแพงยกมือขึ้นยกมือ อ้าวเอามือลงจัดแถวครับ จัดแถวครับ ข้างหลังถ้าไม่ใช่บ้านต้อนไม่ใช่ปูนแพงก็จัดแถวเหมือนกันนะครับถ้าอยู่แถวกับบ้านต้อน อ้าวจัดแถวครับยังไม่บอกเอา